สุดยอด นนทบุรีจ๋า ค่ำคืนนี้นะคะจะเป็นค่ำคืนที่หนูจะจดจำนะคะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมามอบเสียงเพลงให้ที่จังหวัดนนทบุรีและได้การตอบรับที่ดีมากๆหนูกราบขอบพระคุณแฟนเพลงที่นี่นะคะแล้วก็ทั้ง หนึ่งหมื่นแปดพัน คนในช่องของต้นข้าวสุปรียา Official ทางบ้านนะคะแล้วก็ทั่วประเทศเลยทุกๆช่องเลยต่างประเทศด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอกราบลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันโอกาสหน้าผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยไว้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ต้นข้าวสุปรียาขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีจ้า
ขอบคุณทุกท่านครับ
ขับรถดีๆกลับบ้านฝันดีนะจ๊ะ
เดี๋ยวสนุกกับพวกเราทีมงานของสุปรียาแบนด์ต่ออีกสักหนึ่งช่วง
ฝันถึงต้นข้าว โห ค่ะ
ขอบคุณครับที่รักในบทเพลงลูกทุ่งแน่นอนครับ มีคนเคยกล่าวไว้ว่าลูกทุ่งไม่มีวันตายวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับขอบคุณที่รักในบทเพลงขอบคุณที่ทุกท่านมากันในค่ำคืนวันนี้ครับ เดี๋ยวสนุกกันต่ออีกสักหนึ่งช่วงครับกับพวกเราทีมงานของสุปรียา แบนด์ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้มาสนุกสนานกับพวกเราทีมงานของสุปรียาแบนด์กันในช่วงท้ายๆแล้วกันนะครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋า สวัสดีค่ะ
เยอะ
ไม่หกต้องไม่พูดเพียงว่าที่เจ้าโตกินทางแห่งสยามเมืองยิ้มหลับลาดินอินก็ไม่ค่อยเก่งกล้าพูดเดินดินดินปืนและความกล้าก่อไก่เมืองคำเพียงพื้นพื้นเพียงมันที่ดาวราชมันไฟสวรรค์จางหายหากแสนห่วงห่วงมันยังเป็นตายหากหายตายอย่างนี้ละนะ เชิญด้านหน้ามาที ที่น้ำใจแดงแดงนานตำรวจทหารอาสาหนึ่งพอเตียเล่นกีฬาทาคนจนแทบทุกอย่างเส้นน้ำสงครามที่กว่าสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติทานภูเขาเลลำธารดังมือสารรอพี ลูกผู้ชายการเคยเรือพีความสูสีถึงศพนักรบนิรนาม Kita berpura พ่อแม่ค่ะ โยกได้นะคะโยกได้ ไฟเขาบอกไฟทุกเดชาที่นักรบที่ทำแห่งสยามกิน หลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมนินปืนและความตายก่อไก่ปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันที่น้ำร้อนจังมันไปตะวันจางคลอที่ขาดแม่ครัวลงมันนั้นเป็นได้หากไม่เคยตายอย่างนี้ละนะ อ่ะด้านหน้าเวทีนะคะเอา ขอบพระคุณ ของน้ำย้อยแดงจะแสงนานๆตำรวจทหารอาจารย์เป็นพอสยามเล่นกีฬาทางคนจนแหกทุกอย่างสนามสงครามที่กับสนามบอกลี เลือกที่ตายสมชาติชายเลือกอาจารย์ พ่อแม่ทำงานดังสู่การร้องเพลงลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากสู่ปีถึงนุ่มศพ นักรบวีรนา
อยู่กันในช่วงท้ายกับพวกเราใช่ไหมของสุปริยาแบนด์แล้วกันนะครับผม
ขอบคุณเงินรางวัลด้วยแล้วกันนะคะโอ้โห น่ารักมาก เอาเบอร์ที่หัวได้ไหมคะคุณแม่ ได้เหรอ มีผัวไหมคะแม่คะ ไม่มีเหรอโอ้ แย่จัง อ่ะช่วงนี้เอาใจสวยมาแล้วกันนะคะ น้องเต็มร้อยอยู่แล้ว น้องเต็มร้อยอยู่แล้ว
โยกเอาไว้ครับพี่น้องจ๋า
อ้อยใจทำไมต้องเมา ก็กินเหล้ามันก็เมาจริงๆไอ้หาอ้อยใจทำไมต้องกิน ก็นี่สิมันมีที่ทิ้ง เล่นเทแม่ท้องก็ดี เป็นมีอ้อยจึงใจ อาตังอาแต่ยังทำมากิน ก็เจ็บกินจำกินก็ทนมัน แต่ตั้งใจบ้านรักกอดลูกอาลูกห่วงไม่ห่วงไม่มีควัน อาจู่ๆเป็นมีนายไง อ้อยใจจะเล่าให้ฟังอ่ะเล่าให้หนูฟังหน่อย
เอา
ซื้อรถ ถึงตอนเริ่ม ถึงรถก็พัง สองปี ซื้อรถไม่ถ้าตักแป้งพัง แล้วต้องมาโอ้ยมันเกลียว เอาไว้นึกหนังที่จะจะช่วยตังคนเลยบอกว่า น้องเรียกดี พอตั้งแต่ชุด
เฮ้ย
หัวงานสุดโอ้ยหาแม่ค่ะ
หวาย
หัวงานน้อยเรื่องแบบนี้ด้วยเหตุนี้น้องบอยจะมา เมาเต็มร้อยแล้ว เมาหรือเปล่าคะ ขอบคุณ
ขอบคุณพี่น้องชาวนนทบุรีแล้วกันนะครับผมร่วมสนุกช่วงท้ายกับเราสุปรียาแบนด์นะครับผม โอ้โห นี่ โอ้โหเต็มเลย อีเด้า เด้า แม่ แหม จ๋า เอาไหนเล่าให้ฟังหน่อย โอ้โห เฮีย อย่าเพิ่งหนีไปไหนเลยครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้สนุกต่อกันแบบยาวๆอีกหนึ่งช่วงของเราทีมงานของสุปรียาแบนด์แล้วก็น้องต้นข้าวนะครับผ่านพ้นไปนะครับเดี๋ยวร่วมสนุกกันถึงประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้าด้วยกันอ่าประมาณนั้น
โดย โดยประมาณ ขอเสียงชาวร็อกหน่อยเว้ย
โอ้โห ไอ้บ้าล็อกไหนเนี่ย
ดาบพระสงฆ์
เอามาโอ้โหไอ้บ้า เอา